นี่คือต้นตะไคร้นะครับ หรืออ่า Backhousia citronella ก็คือเป็นพืชมาจากออสเตรเลีย มีความหอมเหมือนตะไคร้ แล้วก็มีกลิ่นที่ มีกลิ่นที่หอมแรงกว่าตะไคร้อีกมาก ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าเลยนะครับ มากกว่าตะไคร้ด้วยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ลุงลุงได้เคยกินชาจาก ใบ ไมเทิลตัวนี้นะครับ ไมเทิลตัวนี้นะมันหอมมาก ลุงเคยไปออสเตรเลียแล้วก็ไปไปไปจิบชาตัวนี้ หลายๆคนถ้าเกิดรู้จักว่า รู้จักบริษัทชา ที ทู นะครับ ที ทู ก็คือตัว T กับตัวเลขสองนั่นเอง ที ทู ในออสเตรเลียเนี่ย จะมีชายี่ห้อนี้นะครับ กล่องสีกล่องน่าจะกล่องสีส้มๆนะ แล้วก็พอชงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเตะจมูกบึ้มเลยเหมือนกับ รู้สึกได้เลยว่านั่นมันคือตะไคร้อะไรประมาณนี้นะจริงๆแล้วพอแกะซองดูเฮ้ยมันไม่ใช่ตะไคร้เว้ยมันคือ Backhousia อ่า citronella หรืออ่า lemon myrtle นั่นเองนะครับตัวนี้ลุงได้มาจากออสเตรเลียเพื่อนซื้อซื้อจากเพื่อนซื้อต่อจากเพื่อนมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปลูกไว้เช้านี้ก็เลยตื่นขึ้นมาปุ๊บเอ๊ะทำอะไรดีเพราะว่ากิ่งมันเยอะแล้ว พอกิ่งมันเยอะปุ๊บก็เลย อืมจิบกาแฟไปด้วยนะ จิบกาแฟไปด้วยกินขนมไปด้วยแล้วก็ขยายดีกว่านะขยายไว้ แล้วก็อยากจะได้สักอ่าสิบต้นนะแต่ว่ามันไม่ถึงหรอก มันก็ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นนะเจ็ดต้นรวมต้นแม่ก็แปด จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเราไม่ลงมือทำอ่ะเราก็ไม่ได้รู้อะไรเราก็ไม่รู้ว่ามันทำได้หรือไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราวางไว้ในกระถางมันก็ไม่ได้ไปไหนต่อแล้ว นี่คือตื่นมาเช้านี้ก็ได้งานนะครับได้งานแล้วเนี่ยดูใบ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 มันร่วงไปแล้วรู้ใบมันร่วงไปแล้วใบหนึ่งนี่นะครับใบของ เซนโตล่า citronella Backhousia citronella นะครับก็คือ อ่า อะไรนะ myrtle อ่า lemon myrtle นั่นเองจากออสเตรเลียครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ออสเตรเลียก็จะรู้จักแหละตัวนี้ มีกลิ่นหอมมากหอมฟุ้งหอมฟุ้งจริงหอมหอมเย็นเหมือนกับตะไคร้เลย กลิ่นเดียวกันเป๊ะเลยกับตะไคร้นะครับแต่ว่า อ่ามันไม่ใช่ตะไคร้ แล้วก็สรรพคุณมัน อืมมีมากกว่าตะไคร้เพราะว่ามันมีหลายสารเพราะว่ามันอย่างนี้คือ มันเป็นไม้ยืนต้นนะเนาะมันก็เลยแบบโอเคกว่ามันก็เลยแบบมีหลากหลาย โอ้โหชื่นใจมากชื่นใจมาก ลุงเก็บใบไปทำชาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้แพ็คซอง นะฮะก็เลยมาอ่านั่นก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะมาเด็ดใบไปทำชาเพิ่มอีกเพราะว่าเอาเก็บไว้ดื่มนะครับ ตัวนี้หอมมากๆนะครับ ก็คือกิจวัตรยามเช้ากิจวัตรยามเช้าเพราะลุงก็ ตื่นมาแบบว่าจะนั่งหดอยู่แล้วก็มันก็คงจากอะไรอยู่ก็ออกมาเพื่อรับแดดนะครับวันนี้แสงแดดดีมากเลยเห็นไหมครับ